ก็สวัสดีกันด้วยนะก็กลับมากับ Red Devil TV Channel กับ tr Knight เหมือนเดิมนะวันนี้อาจจะ ไม่แน่ใจมาเล่นให้ดู ด้วย ปะ นะมีสักด่านวะวะ Smart Odd มันจะให้ดูตัวละครก่อนละกันนะฮะ เสียงเบาก็ขอโทษด้วย นี่คือพางนะแต่ นี่คือตัวจริง ไม่มีห้องเล่นเลยวะฮ่าฮ่าฮ่า เราห้องนี้ปะ โว้ โอ้ ไม่มีห้องเลยเว้ยเฮ้ย นี่มันอยู่ห้องไหนวะ อย่าบอกนะ ลองไปเซฮายมันดิ ถ้าแหลกก็ขออภัยนะฮะก็ สวัสดีไปอย่างนั้นแหละ สาลิกา เราอ่านเป็นสาลิกา มันเซฮายกับมันแล้วเหรอ ตอบไปว่าอะไรดี ช่างมันนะฮะ เร็ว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 รีบรีบเปิดซะ สักห้องไม่มีกูเล่ โอ้ยชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน ฮะ <coughs> เข้า มา เดี๋ยวนะ หนึ่ง เวลาเราจะพังเราต้องพังให้เรารอโดยการต้องเพิ่มเอ้ยอย่าแหลกอย่าแหลก นี่ หารอเลย ให้ได้เธอก็คงเห็น ไปกันเถอะ เฮ้ย เฮ้ย แม่ง มาสวีทเลิฟลี่รับรักสามเศร้าซะหน้าพี่ ลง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 แหลกเราเล่นมันไม่เท่าไหร่ละ เฮ้ยหาลงด้วย ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เฮ้ยเฮ้ยบอลไฟโว้ อ๋อใช่ด่านนี้ไม่ต้องใช้บอลไฟ แลกชิปหาย ทำไมมันลง ช้าจังวะ อู้ อุตตะ มันปล่อยเพลิงแห่งความหน้าด้านออกมา กากว่ะ แต่เราไม่ได้ช่วย เชี่ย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 โอ้ยมันปล่อยเพลิงแห่งความสิ้นหวังออกมา อย่าเพิ่งโดนกูฮ่าฮ่าโน เชี่ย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  เชี่ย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  ชนก็ตายสิพี่ เออโอเค ชนก็ตายบอกแล้ว ได้ คริสตัล ก็ใช้ได้อยู่อ่ะนะ แต่เล่นห้องอื่น ไปฟาร์มกันเถอะ ไม่มีฟาร์มให้กูเลย ฟาร์มปีเอโลก็ไม่มี ก็อย่างนี้ให้ดูไปแล้วให้ไปชมสวนมา ที่ ไหนวันนี้ไม่รู้จะโชว์ ตอน ประมาณต้องตอนเย็นจะคนเยอะ ก็ ก็ไม่รู้สินะ น่าเบื่อไม่มีอะไรทำ ใครว่างกีวอกูบ้าง <laughs> โอ้ สอง เฮ้ยโห โอ้นานครับไม่เอา ก็ ถือว่า ก็ไม่มีอะไรทำก็ แนะนำระบบไปแล้ว ใช่ปะ ก็แนะนำไปแล้ว ก็ต้องจบเพียงเท่านี้ ไปก่อนนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย